สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกท่านนะคะ อันนี้ก็จะมาบอกถึง จำนวนการลงทุนนะคะ ต่อโรงเรือนต่อฟาร์มที่เราทำอยู่นะคะ แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงความเสี่ยงต่างๆที่เราต้องเจอนะคะ เรื่องแรกก็คือเงินลงทุนทำโรงเรือนนะคะ อันนี้จะหมดไปประมาณ 150,000 บาท คอกหนึ่งก็จะเลี้ยงได้ 500 ตัว 1 โรงเรือนจะเลี้ยงได้ 1,500 ตัวนะคะ ต้นทุนที่2ก็คือต้นทุนอาหาร ต้นทุนอาหารเนี่ยกระสอบละ 525 บาทนะคะ 1 ต่อ 1 การเลี้ยงในคอกหนึ่งนะคะ เราจะใช้ประมาณ 40-45 กระสอบ นะคะ ต้นทุนถัดมาก็คือต้นทุนลูกไก่ เราจะรับซื้อมาตัวละ 25 บาทนะคะ อันนี้ในการเลี้ยง 60-65 วัน นะคะ เราจะใช้กระสอบอาหารไปที่ประมาณ 40-45 ใช่ไหมคะ ถ้าเราเลี้ยงนานขึ้น แสดงว่าเราก็ต้องสต็อกอาหารมากขึ้นนะคะ ถัดมาปัจจัยเสี่ยงที่เกษตรกรต้องเจอหรือว่าเจ้าของฟาร์มต้องเจอนะคะ ด่านแรกเลยคือเราควบคุมไม่ได้ก็คือสภาพอากาศค่ะ หน้าร้อนที่อุณหภูมิร้อนจัด หน้าหนาวที่ลมแรง อุณหภูมิลดลง พรวดพราดอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้มีผลกับไก่ ความเสี่ยงที่2ก็คือเรา ต้องมองภาพไม่ออกก่อนนะคะว่าตลาดที่เราส่งนะคะ ความ มั่นคงของผู้บริโภคที่คู่ค้าคู่สัญญาของเราเนี่ยเซ็นกันไว้กี่เดือนกี่ปีนะคะ เพราะว่าลงเม็ดเงินลงทุนของเราเนี่ยหลักแสนใช่ไหมคะ เราก็ต้องคำนวณว่าเราจะได้ต้นทุนคืนในปีไหนกี่เดือนกี่ปีนะคะ และคุ้มค่ากับการที่เราเหนื่อยไหมนะคะ อันนี้ก็ต้อง ศึกษาดีๆนะคะ แล้วก็ถัดมาก็คือการยืนระยะของตลาดค่ะ เราเห็นการเติบโตต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือต้องศึกษาให้ดีๆนะคะ